สวัสดีค่ะผู้เข้าแข่งขันทั้ง 20 คน ขอต้อนรับเข้าสู่ The Drama Season 5 All Star Thailand นะจ๊ะ
สำหรับปีนี้หญิงไม่มาไม่ได้ค่ะ เพราะนี่มันคือ All Star หญิงจะมาแก้มือกับเด็กเก่า
ปีที่แล้วเนี่ยเรามาเรารู้สึกว่ามันยังไม่สุดสักเท่าไหร่ ปีนี้จะต้องสุดกว่าเดิมแล้วก็จะต้องมงให้ได้ค่ะ
มาทำไมคะ มาขายขี้หน้าเหรอคะ
แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพี่เนาะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่ขอทำความรู้จักผ่านการกระทำเอาละกันนะคะ
แต่นี่มันคือ All Star เพราะฉะนั้นจะมีอยู่ 3 ทีมได้ไงล่ะ ปีนี้เรามี 4 ทีมค่ะ โอ้ my god ตื่นเต้นมากเลย ขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor ชมพูคิโมเมด and mentor ซูซี่พิรดาจ้า
วันเนี้ยชมพูอาบน้ำทำผมแต่งหน้าโขกทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
อาบเป็นด้วยหรอ ปกติเราอาบให้ตลอด
โอ้ยแม่ นี่หนูเอง
ก็ไม่ให้ผ่านค่ะ เฉยๆค่ะ ไม่ผ่าน แต่พี่ยังไม่ให้ผ่านนะ ไม่ผ่านค่ะ
พี่ลิซ่าปีนี้มาตรฐานเขาสูงนะคะ ต้องการแบบไหนคะ ถึงจะถูกใจอ่ะ
เป็นคนไทยไหม เป็นคนไทยไหม ทำไมเธอพูดแต่ภาษาอังกฤษ
งงมากเลยค่ะ
งงบ่อยระวังโง่นะคะ
หนูอยากได้อะไรจากพี่ล่ะ ถ้ายอด follower เนี่ย พี่ปั๊มให้ได้นะคะ
ถ้าอยู่เลือกพี่อยู่ได้คำตอบแน่ แต่ถ้าไม่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า mentor คนอื่นจะสามารถทำอะไรเพื่อนน้องได้บ้างหรือเปล่า
รู้สึกเหมือนโดนหลอกด่าเลยอะ
พี่ไม่ได้หลอกด่านะ พี่บูลลี่
พี่จะไม่ทำให้น้องผิดหวังเหมือน mentor แก่ๆอยู่ข้างๆเนี่ย โอ๊ยจิกเจี๊ยกที่สุด
ทำไมซีซั่นนี้มีแต่คนหลอกด่ากูวะ
ก็งี้เนี่ยเนาะเด็กกตัญญูวสานติดแม่เหมือนหมามันเพิ่งเกิดแล้วมันก็ดูดนมแม่งึ่งงึ่งงึ่งอะค่ะ แบบไม่ยอมไปไหน
เกม All Star น่าจะคิดให้มากกว่านี้นะ
เสียเวลา